สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทั้ง 3 ห้องนะครับ วันนี้รายวิชาทัศนศิลป์นะครับ สัปดาห์ที่ 9 ของการเรียนออนไลน์ และเจอกันกับครูเช่นเดิมนะครับ จำได้ไหมครับว่าสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไป นะฮะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องของรูปร่างและรูปทรงไปใช่ไหมครับ วันนี้ นะครับ เราจะเรียนในเรื่องของสีครับ ซึ่งสี นะครับ ก็เป็นหนึ่งส่วนใน ทัศนธาตุนะครับ เรามาทำความรู้จักสีกันนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ สีนะครับในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบตัวของนักเรียนเนี่ยครับ สังเกตเห็นได้นะครับว่าเราจะเห็นว่า เราเจอสีสันเยอะแยะมากมายรอบตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือสีที่มนุษย์เป็นผู้ผลิตหรือสร้างขึ้นนะครับ ซึ่งสีสันเหล่านี้รอบๆตัวของนักเรียนเหล่านี้ครับ มันก็มักจะทำให้เกิดความรู้สึกที่ต่างกัน เช่น สีสันที่ให้ความรู้สึกเรามองแล้วเราเศร้าจัง มองแล้วเรารู้สึกสดชื่น ร่าเริง หรือมีความอบอุ่น อีกมากมายหลากหลายความรู้สึก ที่เรา มีความรู้สึกกับสีที่อยู่รอบตัวเราใช่ไหมครับ สีประเภทแรกนะครับ คือสีที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติ ส่วนใหญ่จะเจอกับ สิ่งของที่อยู่ในธรรมชาตินะครับ เช่นแดงของแอปเปิล สีเหลืองของ กล้วยไม้นะครับ หรือจะเป็นสีเขียวของแมลงนะครับ และเป็นสีขาวดำของ ม้าลาย นี่คือสีที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อีกมากมายที่ครูไม่ได้กล่าว หรือไม่ได้ยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังนะครับ ต้นไม้ใบหญ้า นะครับ ก้อนหินดินทรายสีเหล่านี้นะครับ จำพวกนี้คือสีที่มันเกิดขึ้นเอง ในธรรมชาตินะครับ ต่อไปคือสีที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือผลิตขึ้น เช่น สีสันของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย ทั้งของผู้ชายและผู้หญิงนะครับของทุกวัย สีสันสดใสหลากหลายนะครับ หรือจะเป็นสีสันของตุ๊กตา สีสันของร่ม สีเหล่านี้นะครับคือสีที่มนุษย์ผลิตขึ้นและสร้างขึ้น โอเค นักเรียนพอที่จะเข้าใจแล้วว่า สีมันมี2ประเภท ต่อไป สีกับความรู้สึกครับ นะ สีแต่ละสี มีอิทธิพลกับความรู้สึกของคนเรานะครับ ตัวอย่างสีแดงให้ความรู้สึกรุนแรงกระตุ้นท้าทาย ตื่นเต้นเร้าใจมีพลัง สีส้มให้ความรู้สึกอบอุ่น มีชีวิตชีวา วัยรุ่น ความคึกคะนอง ความเปรี้ยวนะครับ สีเหลืองให้ความรู้สึกแจ่มใส สดใส นะครับ ความสุขสว่าง การแผ่กระจาย นะครับ ความมีอำนาจ มีราคาเหล่านี้นะครับ สีเขียวให้ความรู้สึกสงบเงียบ ร่มเย็น ร่มรื่น ผ่อนคลาย ธรรมชาติ ปลอดภัย ความสุข ปกติ และสุขุม สีต่อไปสีฟ้าครับ สีฟ้าให้ความรู้สึก โปร่งโล่ง กว้าง เบา สะอาด ปลอดภัย อิสระ เสรีภาพ การช่วยเหลือนะครับ สีน้ำเงินครับ สีน้ำเงินให้ความรู้สึกสุขุม สุภาพ หนักแน่น เอาการเอางาน สง่างาม ศักดิ์ศรี สูงศักดิ์ สีม่วงให้ความรู้สึก มีเสน่ห์ น่าติดตาม เร้นลับ ซ่อนเร้น มีอำนาจ ผิดหวัง เศร้า สีชมพูครับ สีชมพูให้ความรู้สึก อ่อนโยน นุ่มนวล อ่อนหวาน ความรัก วัยรุ่น หนุ่มสาว ความน่ารักนะครับ สีขาว ความบริสุทธิ์ สะอาด เบาบาง เปิดเผย เกิดใหม่ ความจริง ความศรัทธา ความเมตตา และความดีงาม โอเคครับ จบไปแล้วเนื้อหาของวันนี้เรื่องของสีเป็นหนึ่งในทัศนธาตุและโยงไปยังเรื่องของสีกับความรู้สึก ทีนี้ คุณครูมีแบบฝึกทักษะให้นักเรียนทำครับ แบบฝึกทักษะที่ 4 เรื่องของสีครับคำชี้แจง ให้นักเรียนนะครับ ลงสีหรือระบายสีลงในก้อนเมฆทั้ง 6 ก้อนนี้นะครับ ให้ตรงกับความรู้สึกของแต่ละสีที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่นี้ นะครับ วิธีการทำงานให้นักเรียนวาดภาพก้อนเมฆขึ้นมา แล้วก็เขียนชื่อกำกับตามนี้เลยครับ เขียนความรู้สึกตามนี้ เช่น อันก้อนเมฆก้อนแรก รู้สึกร้อนแรงและตื่นเต้น สีอะไรนะ ที่มันให้ความรู้สึกร้อนแรงและตื่นเต้น และก้อนเมฆก้อนสุดท้ายก้อนเมฆก้อนที่ 6 สีอะไรที่ความรู้สึกสะอาด ให้นักเรียนระบายสีลงไปในก้อนเมฆทั้ง 6 สี ทำเสร็จแล้ว ถ่ายรูปใส่ชื่อ เลขที่ แล้วก็ส่งงานลงในอัลบั้มของห้องเรียนนักเรียนนะครับ และก็อย่าลืมเช็คชื่อใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับนักเรียนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ